สวัสดีครับ ผมอินทนนท์จากทีมขับซ่าครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ เพื่อที่จะมาทดสอบ Honda CR-V e:HEV การกลับมาครั้งนี้ของ Honda CR-V ถือว่ามีการปรับ line-up ที่น่าสนใจนะครับ เครื่องยนต์เดิม 1.5 ลิตรเทอร์โบ รวมถึงรุ่น 7 ที่นั่ง ยกเลิกการทำตลาดนะครับ เหลือแค่รุ่น 5 ที่นั่ง แล้วก็ปรับในส่วนของขุมพลังเป็นรูปแบบ e:HEV 2.0 ลิตรทั้งหมดนะครับ มีการเพิ่มรุ่นย่อยนะครับในรุ่น Hunt ที่เป็นในเรื่องของการตกแต่งภายนอกที่มีความดุดันมีความอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ รวมถึงมีการปรับเพิ่มรุ่น RS รูปแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ เพื่อที่จะเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับ
การมาของ Honda CR-V e:HEV Model Year 2026 ถือว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจในหลาย ๆ จุด โดยเฉพาะการวางระดับราคาและรุ่นย่อยที่หลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงได้ง่าย และตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น โดยในครั้งนี้ยกเลิกการทำตลาดในรุ่น 1.5 ลิตรเทอร์โบ เช่นเดียวกับรุ่น 7 ที่นั่ง เหลือเพียงขุมพลัง e:HEV พิกัด 2.0 ลิตร ทำตลาดใน 5 รุ่นย่อย พร้อมวางระดับราคาเริ่มต้นเพียง 1,399,000 บาท ในแต่ละรุ่นย่อยของ Honda CR-V e:HEV Model Year 2026 ถือว่าวางรายละเอียดหลักๆ มาได้ใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมิติตัวถัง รวมถึงระยะฐานล้อในระดับ 2,700 มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีการแสดงผลในรูปแบบ TFT ซึ่งในทุกรุ่นย่อยถูกปรับมาใช้หน้าจอขนาด 10.25 นิ้ว พร้อมระบบควบคุมและเชื่อมต่อ Honda Connect รวมถึง Honda Smart Key ในทุกรุ่นย่อย เช่นเดียวกับขุมพลัง e:HEV ที่ให้กำลังสูงสุด 207 แรงม้า กับแรงบิด 335 นิวตันเมตร พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย โดยในครั้งนี้มีการเพิ่มโหมด Individual เข้ามาในทุกรุ่นย่อย เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ปรับ character การตอบสนอง ได้ตรงกับความต้องการของตัวเองมากขึ้น ด้านระบบความปลอดภัยของ Honda CR-V e:HEV Model Year 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing แบบครบ line-up โดยมีฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Blind Spot Monitoring รวมถึง Cross Traffic Monitor นอกจากนี้ยังเพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 จุดหลัง 4 จุดมาให้ทุกรุ่นย่อยอีกด้วย
เส้นทางที่เราได้ลองขับในวันนี้นะครับก็ขับจากน่านมาที่บ่อเกลือนะครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ CRV e:HEV ก็คือมีการเพิ่มโหมดการขับขี่ในรูปแบบที่เป็น individual นะครับซึ่งสามารถปรับ config ค่าต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของการตอบสนองของตัวพวงมาลัยการตอบสนองของคันเร่งเสียงของเครื่องยนต์แล้วก็มาตรวัดต่างๆที่มีการแสดงผลเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่ให้ความรู้สึกในแนวสปอร์ตแล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้ใช้มากขึ้นนะครับคลิปที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของ การขับขี่ทั่วๆไปนะครับในเรื่องของอัตราเร่งที่เราได้ทดสอบและเปรียบเทียบนะครับรวมถึงตัวอัตราสิ้นเปลืองนะครับสามารถ เข้าไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับในส่วนของผมที่ได้ลองวันนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่ในรูปแบบที่เป็นกึ่งๆออฟโรดนะครับเจอเส้นทางที่มีความสมบุกสมบันมากขึ้นนะครับก่อนที่จะไปถึงการทดลองขับขี่ในรูปแบบกึ่งๆออฟโรดนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมยังคงรู้สึกประทับใจใน Honda CR-V Gen ที่ 6 นะครับก็คือเรื่องของ feeling การเซตช่วงล่างนะครับผมว่าเขา balance ในเรื่องของเสถียรภาพการขับขี่ให้ความมั่นคงในการขับขี่เราเจอโค้งน่านมาสปันมาบ่อเกลือรู้สึกว่าเขา balance ระหว่างความนุ่มนวลกับสมรรถนะความมั่นใจการทรงตัวได้ดีมากๆนะครับสำหรับรถในรูปแบบที่เป็นทรง SUV แบบนี้นะครับเจอโค้งในรูปแบบที่เป็นโค้งพับผ้าเป็นโค้งที่แบบมาเกือบ100 โลนี่แทบไม่เจอทางตรงเลยแต่ก็ถือว่าเอาอยู่เรื่องของพละกำลังนะครับมีการตอบสนองถือว่าพอเพียงสำหรับในหลากหลายรูปแบบการใช้งานนะครับแรงม้า207แรงม้าแรงบิด335นิวตันเมตรการเร่งแซงทำได้ เฉียบคมเฉียบขาดนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ
แต่แน่นอนว่าในทุกรุ่นมีอุปกรณ์ที่แตกต่าง โดยหากแยกให้เข้าใจง่ายๆจากภาพลักษณ์ในรุ่น E ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น จะมาพร้อมกระจังหน้าที่ตัดขอบด้วยโครเมียม ไม่มีหลังคาพาโนรามิกมาให้ ซึ่งต่างกับรุ่น ES ขึ้นไป ที่จะมาพร้อมกระจังหน้าสีดำแบบสปอร์ต พร้อมตัดขอบ trim สีเดียวกับตัวรถ แต่หากเป็นในรุ่น RS ขอบ trim ทั้งหมดจะถูกปรับเป็นสีดำ พร้อมขยับไซส์ของล้อและยางเป็น 235 55 ขอบ 19 และมีการเพิ่มไฟตัดหมอกทั้งด้านหลังมาให้ ภายในห้องโดยสาร สิ่งที่แตกต่างตั้งแต่ในรุ่น ES ขึ้นไป คือจะมาพร้อมชุดเครื่องเสียง Bose พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง เช่นเดียวกับการเพิ่มระบบระบายอากาศที่เบาะคู่หน้า และระบบฟอกอากาศ Plasma Cluster มาให้ ส่วนในรุ่น RS นั้น มีการเพิ่มความพิเศษด้วยการตัดเย็บภายในด้วยด้ายสีแดง พร้อมโลโก้ RS ที่พนักพิงหลัง รวมถึงยังมีการเพิ่มแป้นเหยียบแบบสปอร์ตและ Navigator ติดตั้งมาให้ภายในตัวรถ โดยจะมีกล้องมองรอบทิศทาง เช่นเดียวกับในส่วนของไฟหน้าที่จะมาพร้อมฟังก์ชัน Adaptive Driving Beam และ Cornering Light การมาของ Honda CR-V e:HEV ในครั้งนี้ยังมีการเพิ่มรุ่นย่อยใหม่ในชื่อ Hunt ซึ่งเน้นการตกแต่งให้มีภาพลักษณ์และคุณสมบัติการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยมีการเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งตัวรถเริ่มตั้งแต่คิ้วกระจังหน้าพร้อมคิ้วไฟตัดหมอกสี Glossy Copper มีการเพิ่มราวหลังคา บันไดข้าง แผงใต้กันชนหน้า และคิ้วตกแต่งซุ้มล้อทั้ง 4 ซึ่งในรุ่น Hunt จะมีตัวเลือกให้เฉพาะสีตัวถังสีเทาและสีดำเท่านั้น เช่นเดียวกัน ยังมีการเพิ่มรุ่นย่อย RS ในรูปแบบขับเคลื่อน 2 ล้อมาใหม่ ซึ่งจุดแตกต่างกับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อเดิม อยู่ที่ระบบการขับเคลื่อน ซึ่งเดิมสามารถกระจายกำลังไปยังล้อหน้าและหลังตั้งแต่ 60-40 จนถึง 50-50 และในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมีความสูงจากพื้นมากกว่ารุ่นขับเคลื่อน 2 ล้ออยู่ 10 มิลลิเมตรเป็น 208 มิลลิเมตรด้านระดับราคาของ Honda CR-V e:HEV Model Year 2026 ถือว่าเริ่มต้นได้อย่างน่าสนใจ โดยในรุ่น E มีค่าตัวเริ่มต้น 1,399,000 บาท ซึ่งต่ำกว่ารุ่น 1.5 เทอร์โบเดิม 20,000 บาท แต่หากต้องการออปชั่นแบบครบๆในรุ่น ES จะมีส่วนต่างที่ต้องจ่ายเพิ่ม 150,000 บาท และหากต้องการความสปอร์ตในแบบฉบับของความเป็น RS ราคาเริ่มต้นของ trim นี้จะอยู่ที่ 1,659,000 บาท หรือเพิ่ม 110,000 บาท เมื่อเทียบกับรุ่น ES ที่มีคุณสมบัติและสิ่งอำนวยความสะดวกในระดับที่ใกล้เคียงกัน
ในภาพรวมนะครับสำหรับการเซตตลาดของ Honda CR-V e:HEV นะครับถือว่าโอเคหลายคนอาจจะมองแหละว่าในรุ่นท็อปเนี่ยราคามันสูงกว่าเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BC4X หรือว่าในเรื่องของ X-Trail ที่เพิ่งเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆนะครับแต่ว่า CRV ก็ถือว่าเซตรุ่นย่อยต่างๆได้น่าสนใจแล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคหลายระดับนะครับตั้งแต่ยังไม่ข้าม 1,400,000 บาทมาจนถึง 1,500,000 บาทกลางๆนะครับในรุ่น ES ซึ่งก็ถือว่ารุ่นสำหรับคนเน้นคุ้มแล้วกันนะครับก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยถือว่าครบแล้วส่วนคนที่ต้องการภาพลักษณ์ที่มีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับก็จะมีในรุ่น Hunt รุ่นย่อยใหม่นะครับที่เปิดตัวมาพร้อมกับตัวชุดแต่งรวมถึง บันไดราวหลังคาต่างๆที่เพิ่มความสะดวกเพิ่มประโยชน์ในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณต้องการความหล่อคุณต้องการความดุดันเน้นความสปอร์ตนะครับกระโดดมาอีก 110,000 บาทนะครับจากรุ่น ES คุณก็จะสามารถเข้าถึงรุ่นย่อยอีกหนึ่งรุ่นย่อยใหม่นะครับซึ่งก็คือรุ่น RS ที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปถือว่าเพียงพอและตอบโจทย์แต่ถ้าต้องการความสุดถ้าต้องการสมรรถนะแบบเต็มๆเหมือนที่กึ่งๆแบบเส้นทางที่เราได้มาขับกันในวันนี้นะครับในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อที่จ่ายเพิ่มอีก 70,000 บาท ก็ดู น่าจะตอบโจทย์กับความต้องการนักเดินทางคนที่ชอบ สมรรถนะแบบเต็มๆได้มากกว่านะครับก็ สามารถเลือกได้ตามความต้องการของตัวคุณเองครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจของการปรับโมเดล line-up ของ Honda CR-V e:HEV นะครับมีคนเคยคิดแหละอยากได้ RS แต่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ขับ 4 ทำไงตอนนี้ Honda มีทางเลือกครับตัว RS ที่เป็น ขับเคลื่อน2ล้อนะครับกับการใช้งานทั่วไปผมว่าในเรื่องของการขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยไม่ถือว่าเป็นปัญหานะครับแต่พอมา ในเส้นทางที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยวเส้นทางทุรกันดารแบบนี้นะครับ การขับขี่ด้วยรถที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยการกระจายกำลังไปยังตัวล้อทั้ง4เพื่อให้ตัวรถมีเสถียรภาพที่ดีขึ้นเนี่ยรู้สึกถึงความแตกต่างได้ค่อนข้างชัดเจนเจอลักษณะเส้นทางไม่ค่อยจะราบเรียบแบบเนี้ยแต่ช่วงล่างเขาเก็บอาการได้ ค่อนข้างดีเราไม่รู้สึกถึงอาการสะท้านเข้ามาในตัวรถต้องยอมรับนะครับว่า Honda balance มา ได้ค่อนข้างโอเค ในเรื่องของ feeling ช่วงล่างนะครับ ในช่วงเส้นทางที่เป็น ลงเขาแบบนี้นะครับ Regen เราก็มีมาให้ใช้แบบเต็มๆนะครับเราสามารถ ปรับน้ำหนักในการ Regenerative ไฟได้4ระดับนะครับโดย ใช้ตัว Paddle Shift นะครับจะมีเกียร์ในตำแหน่ง B นะครับที่ช่วยในเรื่องของการ Regen พร้อมกับสร้าง Engine Brake ช่วยในการชะลอความเร็วนะครับเพื่อลดการใช้เบรก อีกทางหนึ่งนะครับ ช่วงที่ขึ้นทางชันโหดๆแบบนี้เราก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ปั่นไฟค่อนข้างชัดเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ อันนี้คือความเร็วประมาณสักไม่ถึง30กิโลเมตรนะครับแต่สังเกตว่า เสียงเครื่องเข้ามาชัดพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการส่งถ่ายกำลังนะครับถ้าเราสังเกตบริเวณมาตรวัดเราจะเห็นว่า ตัวรถเนี่ยมีการแปรผันการส่งถ่ายพละกำลัง ล้อหน้าล้อหลังที่มีความแตกต่างกันนะครับซึ่งจะคำนวณจากสภาพพื้นผิวที่เราต้องเจอนะครับโดย สามารถแปรผันได้ตั้งแต่หน้า60หลัง40หรือว่าหน้า50หลัง50นะครับจะแตกต่างกับเจเนอเรชันก่อนๆนะครับที่เน้นการขับเคลื่อนที่ล้อหน้าเป็นหลักนะครับ CRV Generation ที่6เนี่ยสามารถลุยได้แบบ มีความสมบุกสมบันแล้วก็ฝ่าอุปสรรคได้ง่ายมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่เราเจอเส้นทางร่วนๆและมีการเสียอาการนะครับตัวรถจะจับแล้วก็ส่งถ่ายพละกำลังไปยัง ล้ออื่นๆนะครับเพื่อให้ รถยังคงอยู่ในเสถียรภาพแล้วก็อยู่ในการควบคุมที่ปลอดภัยในทิศทางที่เราต้องการนะครับสังเกตเวลาเราเข้าแล้ว มีโอกาสที่จะ under นะครับ ตัวรถจะดึงด้านท้ายนะครับ เพื่อให้ เหมือนกับว่าเราเลี้ยวไปในเส้นทางที่เราต้องการนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ สัมผัสได้ชัดนะครับ เวลาเราเจอเส้นทางที่ traction ต่ำๆแบบนี้